และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้ว หลังจากที่ช่วงที่แล้วน้องๆได้ย้อนยุคบางลำพู และไปเยี่ยมชมห้องต่างๆกันมาแล้วนั้น ในช่วงนี้น้องๆจะไปไหนกันต่อไปดูกันเลย
โอเคครับตอนนี้ครับเราได้ยืนกันอยู่บนรถรางจำลองแล้วนะฮะแล้วก็
โอเคครับ
รถรางแห่งนี้ครับจะพาเราไปครับร้านรวงของบางลำพูกันเราจะไปพร้อมยังฮะจะไปช้อปปิ้งกันนะครับเราจะไปกินกาแฟกันเราจะไปดูร้านเสื้อผ้าต่างๆของบางลำพูกันถือว่ามีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นนะครับแต่ว่ารถรางอันนี้ครับถูกยกเลิกไปครับน่าเสียดายในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเองเนื่องจากว่าเป็นการนะฮะกีดขวางทางจราจรที่เราใช้กันอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวน้องออกัสครับสั่นกระดิ่งฮะ
อ๋อ อ๋อ
ด้านนี้เลยครับ โอเคครับใช่ฮะ
ยกที่หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวรถรางเราจะออกกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปชมร้านรวงกันเลยครับด้านนี้เลยนะครับไปเลยครับ
อ๋อโอเคครับ อ่าไปกันเลย ยกที่
สอง
โอ้ย
อุ้ยระวังระวังครับ แต่ว่าตรงนี้ครับคุ้นเคยกันดีฮะ
ร้านยา
ถือว่าเป็นความทรงจำอันเดียวของบางลำพูที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งหัวเสงนั่นเอง
อืม
ครับเคยไปไหมฮะตั้งหัวเสง
อืม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหมครับ
อันนี้คือจะเป็นร้านขายพวกแบบว่า
ใช่ครับแต่ก่อนจะเป็นร้านเล็กๆครับปัจจุบันนี้เป็นห้างไงฮะห้างตั้งหัวเสงนะฮะ
โอ้ ตอนนี้เป็นห้างแล้ว
เป็นห้างแล้วครับใช่ครับนี่ครับ คนสมัยก่อนครับอยากได้ไหมพรมครับที่อื่นไม่มีขายเลยครับต้องมาที่บางลำพูครับใช่ที่ตั้งหัวเสงเพราะว่าเรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ต้องมาที่นี่ที่เดียวครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ผู้ชมนะครับจะได้รับกลับไปคืออย่างแรกครับความรู้นะฮะและสองครับคือประสบการณ์ครับและที่สามคือไม่เหมือนใครครับเพราะว่าเพื่อของเราครับอย่างที่ผมได้บอกครับเป็น live museum นะฮะเราไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ทั่วไปอย่างที่เราไปเดินดูของเก่าแล้วเรากลับไปครับแต่ว่านี่ครับเรามาดูครับเป็นวิถีชีวิตวิถีชุมชนนะครับของชาวบางลำพูเราดูที่นี่เสร็จแล้วครับเราสามารถไปลงพื้นที่จริงได้ด้วยครับเราสามารถไปสัมผัสของจริงได้ตามชุมชนต่างๆด้วยนะครับใช่ครับ เอาละครับเดี๋ยวห้องต่อไปครับเราจะไปดูนะครับขุมทรัพย์ของบางลำพูนะครับชื่อห้องว่าถอดรหัสลับนะครับขุมทรัพย์บางลำพูครับเดี๋ยวให้น้องๆอยากดูครับเดี๋ยวเชิญเลยนะฮะ
ไปเลยไกลเราต้องไปหาเลยเนี่ยที่พี่เขาบอกว่ามีขุมทรัพย์เนี่ย
นี่ฮะ
กายเจออะไรวะ
เจอ
เจออะไร
ต้นไม้
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวก่อนนะครับน้องๆทั้งสองคนครับก่อนที่เราจะมาดูขุมทรัพย์กันนะครับไม่ต้องใจร้อนนะฮะเรามารู้จักนี่ก่อนครับอันนี้ครับต้นไม้ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับชื่อว่าต้นลำพูนั่นเองครับเป็นที่มาของคำว่าบางลำพูนั่นเองครับเนื่องจากว่าคำว่าบางครับคือชุมชนถิ่นฐานที่อยู่อาศัยที่อยู่ริมแม่น้ำครับลำพูมาจากต้นลำพูนั่นเองครับ
ครับ อ๋อ อืม
คือชุมชนที่มีต้นต้นลำพูเยอะ
แต่ก่อนแถวนี้ครับ ต้นลำพู ใช่ครับถูกต้องฮะตรงนี้ครับต้นนี้ครับเป็นต้นลำพูจำลองจากต้นเดิมที่โดนตัดทิ้งไปนั่นเองนะฮะส่วนตรงนี้ฮะอันนี้เป็นไม้จริงครับ
อ่ะเก่ง โอ
เป็นกิ่
้
อ๋อ
งจริงกิ่งเดียวที่เหลืออยู่ครับของอายุร้อยปีที่ชาวประชาคมครับไปตามเก็บกลับมาและนำมาจัดแสดงไว้ที่พันของเราครับเป็นของจริงนะครับ
อืม นี่นี่ผมอยากรู้เลยว่าสมบัติในห้องนี้ในขุมทรัพย์คืออะไรครับ
ขุมทรัพย์คืออะไรใช่ไหมฮะอ่าฮะน้องนำแผ่นที่ละแทงครับที่พี่แจกให้ขึ้นมานะฮะใช่ครับกลางออกครับ
เนี่ยละ
ใช่ครับ และเราก็มาดูขุมทรัพย์กันเลยครับในตอนนี้ขุมทรัพย์อยู่ตรงหน้าน้องแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับใช้ด้านที่ไม่มีแผนที่ครับเห็นชัดกว่านะครับน้องสองคนลองส่องเลยครับว่าขุมทรัพย์คืออะไรฮะ
อ๋อ ครับ ไหนไหนรอรอเฮ้ย
เอ๊ะ
ได้ด้วยครับ
นี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
พื้นที่ประวัติศาสตร์
นี่เห็นไหมครับนี่แหละ
โอ้
มันเขาใบ้อะไรอ่ะ
ครับคือ
พื้นที่ประวัติศาสตร์
ขุมทรัพย์ของบางลำพูครับนี่แหละครับใช่
อ๋อ
ที่นี่ใช่ไหมพื้นที่ประวัติศาสตร์
ใช่ครับที่นี่คือพื้นที่ประวัติศาสตร์ครับ
โอ
เมื่อได้แล้วหนึ่งขุมทรัพย์
ใช่ค้รับ นี่ครับ
ถ้าอยากรู้นะครับว่าขุมทรัพย์ที่นี่เนี่ยมีอะไรอีกนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมลองมาที่นี่ดูนะครับผมรับรองได้เจอขุมทรัพย์แน่นอน
แน่นอนรับประกัน
โอ้โหพี่บิ๊กครับนอกจากวันนี้เนี่ยพี่บิ๊กจะพาผมกับน้องกายเนี่ยทัวร์พิพิธภัณฑ์บางลำพูแล้ว
ครับ
พี่บิ๊กเนี่ยยังให้ผมมากินขนมหวานน่ากินอย่างนี้อีกด้วยก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณมาก
ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
มากๆเลย
ครับ
ครับ
ครับพี่บิ๊กครับแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาที่นี่ครับจะมาได้ยังไงแล้วติดต่อยังไงครับ
ก็การคมนาคมนะครับมาได้สองทางนะฮะมีทางรถประจำทางนะครับแล้วก็นะครับทางเรือนั่นเองนะครับรถประจำทางเราสามารถมารถเมล์ได้ครับแล้วก็รับรถส่วนตัวมาจอดได้แล้วก็ทางเรือครับเรานั่งเรือด่วนเจ้าพระยาครับมาลงที่ท่าพระอาทิตย์ครับแล้วก็เดินขึ้นมาประมาณสองร้อยเมตรครับมาที่บ้านของเรา
ครับ อืม
นะครับเราเปิดนะครับทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับปิดวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์นะครับเวลานะครับสิบนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับการเข้าชมจะเป็นรอบๆครับรอบแรกสิบโมงครับรอบสุดท้ายสิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นนั่นเองนะครับ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพิพิธบางลำพูครับ
ครับโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องกายเนี่ยก็ได้ความรู้เกี่ยวกับบางลำพูเยอะแยะมากมายเลยครับได้รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับผมถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเนี่ยมีเวลาว่างก็อย่าลืมมาที่พิพิธบางลำพูด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็ต้องหมดลงแล้วนะครับ ติดตามรายการ คิดส์ไดอารี่ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตได้ทุกวันอาทิตย์ เจ็ดโมงเช้าทางช่อง NOW ยี่สิบหก นะครับ
ครับและอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบา
บบ๊ายบาย
ย
งาน Fortuner A Leader Journey ทริปแห่งผู้นำเส้นทางอุตรดิตถ์ถึงพิษณุโลก ภายใต้คอนเซปต์ Go Beyond the Edge บรรยากาศที่เหนือคำบรรยาย ร่วมเดินทางสู่เส้นทางของผู้นำ ที่จะไปพบกับการแสดงอัตลักษณ์ของเมืองไทย ด้วยศิลปวัฒนธรรมที่ยังทรงคุณค่า สืบทอดประวัติศาสตร์ ที่วัดช้างล้อม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และชื่นชมการแสดงสวยๆ งามๆ พร้อมสนุกกับกิจกรรมทดสอบความเชื่อมั่นของผู้ร่วมทริป ว่าแต่ละทีมจะเชื่อมั่น มั่นใจซึ่งกันและกันมากน้อยแค่ไหน กับกิจกรรมกะลาพาเพลิน พร้อมชมโบราณสถาน และสถาปัตยกรรม ซึ่งได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นแหล่งมรดกโลก ศูนย์ศึกษาและอนุรักษ์เตาสังคโลก และชวนผู้ร่วมทริปสร้างสรรค์ออกแบบเปิดประสบการณ์ การปั้นถ้วยชามสังคโลกด้วยฝีมือตัวเอง ปิดท้ายค่ำคืนแสนประทับใจที่ Toyota Fortuner เตรียมไว้ให้ลูกค้าคนพิเศษ จัดทริปปาร์ตี้ดินเนอร์ ชิมอาหารอร่อยจากเชฟชื่อดัง คุณพลตันทเสถียร และมินิคอนเสิร์ตจากวงวชิราวลี พร้อมกิจกรรม The Leader Moment แชทแชะแชร์ การถ่ายทอดความรู้สึก ความสนุก ผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยการโพสต์รูปและข้อความ ผู้ร่วมทริปที่มียอดไลค์รูปภาพมากที่สุด จะได้รับรางวัล Popular Vote ซึ่งความสนุกในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนผู้ใช้รถ Toyota Fortuner ทุกๆท่านที่มาร่วมทริปในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Toyota Fortuner และ Toyota Motor ประเทศไทย จะได้จัดกิจกรรมดีๆพิเศษพิเศษแบบนี้อีก เพื่อตอบแทนลูกค้าทุกๆท่าน และปรารถนาที่จะให้ทุกท่านสนับสนุนพวกเราเช่นนี้ตลอดไป
เจออะไรวะ
เจอ
เจออะไร
ต้นไม้
ขอบคุณมากครับ
ไข่ ขอกอไก่
ไก
ข่อไข่
ขอไข่
ขอขวด คอควายคอ
มีขุมทรัพย์อะไรบ้างครับ เห็นพี่เนี่ยเขาบอกมานั่นเองครับ
อย่าลืมเปลี่ยนช่องนะคะ
เดี๋ยวลืมเป็นช่องเอ้ย อะไรครับ
แมงแมงยกที่สอง
ยกที่ โอ้ย